สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรีพร้อมทั้งรู้จักประวัตินักบุญองค์ปฐมของวัดต่างๆเหล่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ริมน้ำแห่งนี้มีวัดแห่งหนึ่งนะครับที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานนะครับนั่นก็คือวัดเซนต์ปอนที่แปดริ้วนั่นเองครับ พี่น้องที่รักครับด้านหลังของผมที่เห็นเป็นซากตึกปรักหักพังนะครับก็เป็น ซากของวัดหลังแรกของชุมชนแห่งความเชื่อแห่งนี้นะครับ แล้วก็วัดนี้ก็มีอายุการใช้งานถึงหนึ่งร้อยปีนะครับแล้วก็มีความชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาก็เลยมีแนวความคิดที่จะสร้างวัดหลังใหม่นะครับก็เลยรื้อวัดหลังเดิมทิ้งนะครับแต่ว่าช่วงด้านหน้าของวัดหลังแรกนี้มีความแข็งแรงและทนทานมากนะครับก็ไม่สามารถที่จะรื้อออกได้แม้ว่าจะใช้รถบรรทุกหรือว่ารถสิบล้อเนี่ยเอาเชือกมามัดแล้วก็เอามาดึงก็ไม่สามารถทำให้โครงสร้างของวัดหลังเดิมนั้นพังลงมาได้นะครับส่วนอนุสาวรีย์ของนักบุญเปาโลที่พี่น้องเห็นนี้นะครับก็เป็นจุดที่เป็นพระแท่นเดิมนะครับซึ่งก็ได้ตั้งเป็นอนุสาวรีย์ของนักบุญเปาโลเป็นการทดแทนนะครับ ส่วนด้านขวามือของผมนะครับก็เป็นวัดหลังที่สองของชุมชนแห่งความเชื่อแห่งนี้นะครับวัดหลังนี้นะครับก็ได้สร้างขึ้นนะครับในโอกาสที่ครบรอบชุมชนแห่งความเชื่อนี้หนึ่งร้อยปีทำการเปิดเสกเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับปัจจุบันวัดหลังนี้ก็มีอายุประมาณเกือบห้าสิบปีแล้วนะครับ พี่น้องครับนักบุญเปาโลท่านเกิดที่เมืองทาร์ซัสประเทศตุรกี ท่านเป็นคนที่เรียนเก่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ท่านเป็นชาวฟาริสีที่เคร่งครัดในกฎระเบียบต่างๆของชาวยิว หากเรามองไปยังรูปปั้นของนักบุญเปาโล เราจะเห็นว่าท่านนั้นถือดาบอยู่ที่มือ นั่นหมายความว่าก่อนที่ท่านจะกลับใจมาเป็นคริสตชน และเป็นอัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านได้เห็นว่าคริสตชนนั้นได้เป็นศัตรูกับศาสนายิว และเป็นปฏิปักษ์กับชนชาติอิสราเอล ท่านจึงขออนุญาตบรรดาผู้ผู้ใหญ่บ้านเมืองให้ไปทำลายพวกคริสตชนทุกคน แต่หลังจากที่ท่านนั้นได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ท่านก็กลับใจเปลี่ยนชีวิต และหันมาประกาศความเชื่อแท้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และหากเรามองไปยังมืออีกด้านหนึ่งของท่าน ท่านจะถือบทจดหมายหรือว่าพระคัมภีร์ที่ท่านเขียน นักบุญเปาโลเขียนจดหมายถึงบรรดาคริสตชนจำนวนมากและก็หลายฉบับ เพื่อเทศนาเพื่อตักเตือน เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียว ให้พวกเขานั้นได้มีต่อกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองครับ